Welcome to Feedpod.
นี่คือรายการแตกไลน์ไอดอล สองพันยี่สิบสี่ ตามไปด้วยกัน ตามไปทุกวัน ตามมันทุกวง แตกไลน์ไอดอล สองพันยี่สิบสี่ Special ขอต้อนรับคุณกันและคุณธนูจาก WonderWing ครับ
สวัสดีครับผมเย้
สวัสดีครับ
โอ้ใครเป็นใครไปกันบ้างแนะนำตัวหน่อยฮะ
ผมกันเองนะครับผมเรียกเรียกกันเฉยๆก็ได้ครับผมจากทาง Wonder Wing ฮะ
ครับผม
ผมธนูครับจาก WonderWing ครับ
พวกคุณสองคนก่อนที่จะมาทำอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย ทำอะไรกันมาบ้างแล้วฮะ
ก่อนจะมาทำเป็นตัว WonderWing ใช่ไหมครับต้องบอกว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยกลุ่ม
ครับ
WonderWing ทั้งหมด ห้าถึงหก คนเนี่ยเราอยู่ในชื่อที่เรียกว่าเป็น ดี พี Hobby
ดี พี Hobby ครับ
ใช่คือเหมือนกับว่าเป็นกลุ่มที่พวกเราเนี่ยทำมาเพื่อสนับสนุนเรื่องการแบบเล่นบอร์ดเกมการ์ดเกมรวมถึงกิจกรรมอะไรต่างๆที่มันเป็นทาง culture ที่ค่อนข้างจะมีความเป็นญี่ปุ่นหน่อยที่คนไทยเราชื่นชอบอะครับพี่
วัฒนธรรมของโอตาคุเลย
ก็เกี่ยวกับญี่ปุ่นทุก
ใช่
เออ
ทุกทุกอย่างแบบการ์ตูน
เอางี้ดีกว่าจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเราเราอ่ะเป็นผู้บริโภคมา
อืม
ครับ
ก่อน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆอะไรก็ตามแต่ทีเนี้ยพอพอคนไทยเราอ่ะเริ่มมีสังคมที่เปิดกว้างมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอะไรก็ตามแต่รวมถึงไอดอลด้วย
ครับ
เราก็เห็นแล้วว่าเอ้ยเนี่ยมันไม่ใช่แค่มีแค่วงใหญ่ๆเนาะมันมีวง
มันมีวงเล็ก
เล็กหรือ
เกิดขึ้นมาหลังจาก บี เอ็น เค หรืออะไรที่เรารู้จักกัน
อ่าใช่ ต้องเรียกว่าเป็นวงหน้าใหม่หรือเป็นน้องๆที่เขาอยากจะทำมีมีใจรักในด้านนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าโอเครวมตัวกันดีกว่าทำ
อืม
WonderWing ขึ้นมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ความต้องการของน้องๆวงวงใหม่ๆที่เขาอยากมีพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันมีสอง สอง สองแบบของผมอะโดนชวนทีหลังเดี๋ยวผมค่อยเล่าแต่ฝั่งเนี้ย
เออ
ทำคนต้นต้นต้นแบบมาก่อนแล้วกันว่าเริ่มคิดยังไงถึงถึงมาทำตรงนี้
ใช่ ใช่ จุดเริ่มต้นต้องบอกว่ามีจะมีพี่คนหนึ่งชื่อพี่กันเป็นพี่กันอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่ผมนะ
อ่าอ่า
พี่กันอีกคนหนึ่งเขาเนี่ยมาคุยกันว่าเอ้ยเนี่ยมันมีวงไอดอลน้องใหม่ที่เขาที่เขาบอกว่าเพิ่งตั้งขึ้นมาแล้วทีเนี้ยเราอ่ะอยากจะให้พื้นที่ที่พวกเขาจะได้มาแสดงความสามารถอยากจะแบบว่าเป็นเหมือนกับกึ่งๆเป็น
ครับ
feel feel organize อะครับพี่
ครับ
ที่แบบว่าติดต่อสถานที่ติดต่อจัดหาเวทีแล้วก็โปรโมทให้น้องๆเขาเนี่ยได้มาแสดงความสามารถได้มาโชว์เพลงของวงน้องเขาเพราะว่าต้องยอมรับกันตามตรงครับพี่ว่า pain point หลักหนึ่งในการในการที่เราก้าวเข้ามาเป็นศิลปินในในประเทศไทยโดยเฉพาะการเป็นรูปแบบไอดอลเนี่ยที่ไม่ได้คุ้นชินกับคนไทยเท่าไหร่ครับ
ครับ
เวทีในการแสดงความสามารถเนี่ยต้องยอมรับตรงๆว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรือส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าจะโอกาสที่เข้ามาเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณที่ที่สูงมากในการที่จะได้เวทีหนึ่งเวทีขึ้นมาได้ airtime ได้อะไรที่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหลายๆวงที่เกิดขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะมีสังกัดไหมหรือไม่มีต้นสังกัดอะไรอย่างเงี้ยบางทีอ่ะมันจะติดปัญหาเรื่องงบประมาณใช่ไหมครับ
ครับ
ทางเราเนี่ยก็เลยคิดกันว่าเอ้ยงั้นเป็นไปได้ไหมล่ะที่เราจะเป็นหนึ่งในทีมที่ อ่าเหมือนกับว่าหาสถานที่เวทีให้กับน้องๆ แล้วเชิญน้องๆ ประชาสัมพันธ์ให้น้องๆ กลุ่มไหนก็ตามแต่ที่เขาอยากจะได้พื้นที่เพื่อแสดงความสามารถของวงเขาเนี่ย มาใช้พื้นที่ของเราเพื่อ เป็นการโปรโมทวงของเขา เรียกว่าเป็นการช่วยเหลือกันดีกว่า
แล้วก็คุณธนูด้วยที่ถูกชวนมานี่เป็นมายังไงฮะ
อ่าของผมอ่ะเริ่มเราเริ่มไอดอลน่ะมาจาก บี เอ็น เค กันทุกคนเนาะ
อืม
อืม
เขาก็เห็นว่าผมตาม บี เอ็น เค ตามไอดอลนี่แหละแล้วพอเขามีความคิดอย่างเงี้ยไอที่เขาพูดมาตะกี้เขาก็เลยมาชวนผมว่าอยากจะลองทำเป็นของตัวเองไหมแต่ว่าอยากจัดเวทีอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า โอเคเพราะว่าผมมองปัญหาอย่างหนึ่งนอกจาก บี เอ็น เค ที่มันมีงบประมาณมากแล้วอ่ะ
ครับ
คือวงวงเล็กๆอ่ะมันถ้ามันไม่พึ่ง มันไม่ไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอ่ะมันจะไม่มีเวทีมันมันจะไม่มีจุดแสดงแล้วอีกอย่างหนึ่งคือผมรู้สึกว่าสมัยก่อนอ่ะคนจัดมันน้อยเนาะมันมันไม่ได้มีหลายเจ้าเหมือนเดี๋ยวนี้ผมเลยรู้สึกว่า อยากจะเป็นอีกสัก ที่หนึ่งที่อยากจะ หาหาที่ให้เขาอะเพราะว่าอ่ะเราเป็นแฟนคลับอะเราจะรู้กันว่ามันคือกลุ่มเดียวอะต่อให้มันมีวงเพิ่มอะ
ครับ
มันก็คือแฟนคลับกลุ่มเนี้ยใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเราไปตามห้างหรือไปอะไรอย่างน้อยมันยังเพิ่มแบบคนอะให้เห็นได้บ้างเออ
เพิ่มฐานคนดูเพิ่มฐานคนดู
ใช่แบบคนเดินทั่วไปหรืออะไรเงี้ยมาแบบเห็นปุ๊บก็อาจจะอ่ะอย่างน้อย
อ่า
อย่างน้อยติดตามอ่ะมันก็ยังมีโอกาสที่มันจะกลายเป็นแฟนคลับถูกไหม
อ่าใช่ คือ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า อ่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย งานที่จัดกันในฮอลล์แบบปิดนะครับ
อืม
คนที่เราจะมาดูกันเนี่ย ความหมายของพี่ธนูคือคนที่จะมาดูอ่ะ
อืม
ก็จะเป็นกลุ่มแฟนคลับที่เขาติดตามผ่านเพจหรือ
ตั้งใจจะมาดู
ใช่ใช่คือคือคือจะมาอยู่แล้ว
ตั้งใจจะมาดูใช่ แต่ว่าในส่วนของ WonderWing ของเราอ่ะ ส่วนใหญ่แล้ว ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้จัดเวทีที่ใหญ่โตมากมายขนาดนั้น แต่ พื้นที่ที่เราเลือกใช้อะครับ จะเป็นพื้นที่ส่วนใดส่วนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นฮอลล์ของทางห้างสรรพสินค้าใช่ไหมครับ
ครับ
ทีเนี้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าคนที่เขาไม่ได้ตามเพจ แล้วไม่ได้ที่จะแบบมาตั้งใจดู แต่เขาเป็นลูกค้าที่มาใช้บริการของทางห้าง เดินผ่านไปผ่านมา ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะได้เหมือนกับว่าได้รับ ได้รับฟังเสียง ได้รับชม
อ่าใช่ใช่
ได้รับชม performance ของน้องๆด้วย
อาจจะจับกลุ่มคนเดินทั่วๆไปแล้วก็อาจจะประกาย
ใช่ใช่มันอาจ
ใช่
มาว่าเฮ้ย
จะมี
อะไรอันนี้คืออะไร
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า
แล้ว
อันนี้คือ
เริ่ม
ต้อง
งานอะไร
สงสัยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าห้างของไทยเราอ่ะ
เออ
หนึ่งสิ่งที่สำคัญคือชา อ่า ชาวต่างชาตินักท่องเที่ยวอ่ะมีเยอะ แล้วเราต้องยอมรับนิดนึงว่าชาวต่างชาติอ่ะ ที่เราอาจจะคิดไม่ถึงนะคนไทยเราอ่ะ แต่ชาวต่างชาติเนี่ยแหละครับ ให้ความสนใจกับวัฒนธรรมอะไรแบบนี้เยอะมากนะ คุณที่เป็นไอดอลอะครับ
อืม ครับ
ใช่ คือผมเคยมีงานหนึ่งที่เคยไป อ่า เรียกว่าเข้าสู่เรื่องราว เป็นแอบแอบเข้าสู่ความประทับใจนิดนึง
อืม
ของการทำ
เออ
มันมีงานหนึ่งครับที่ผมไปทำกันที่ห้างห้างหนึ่ง ห้างสรรพสินค้าที่หนึ่ง
ใช่
แล้วคนที่เดินผ่านไปผ่านมา โอเค เขาก็จะหยุดแวะดูน้องๆ เขาอาจจะบอกว่ามีลูกเด็กเล็กแดงที่เขาแบบ เอ้ย มาม่า อันนี้คืออะไรอ่ะ
อืมอืม
พ่อแม่ผู้ปกครองเขาก็หยุดดูโอเคจบหนึ่งวงหรือจบหนึ่งเพลงเขาก็ไปเที่ยวต่อแต่โอ้โหชาวมันจะมีผมเห็นแล้วผมเป็นพิธีกรอยู่ตรงนั้นแล้วผมมองเข้าไปด้านหน้ามันจะมีชาวต่างชาติอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับตั้งแต่งานเปิดยันงานปิดอ่ะคือเขาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายอยู่อย่างนั้นนะ
อืม
ตั้งแต่งานเปิดยันงาน
ก็ยืนเฝ้าอยู่ตรงนั้นตลอดเลย
ใช่คือเขาเขาก็แบบมาเที่ยวนี่แหละตอนแรกคือเขาก็มาแค่นั่งกินกาแฟอยู่ตรงร้านตรงข้ามนี่แหละเขาก็ไม่ได้แบบเป็นแฟนคลับไอดอลหรือมาติดตามอะไรหรอกแต่ว่าเขาให้ความสนใจ
อืม
เนี่ยแหละคือหนึ่งในสิ่งที่ผมบอกว่ามันเป็นมันเป็นโอกาสมากขึ้นที่ที่เราอยากจะให้น้องๆเนี่ยได้แสดงความสามารถหรือ
อืม
performance ของตัวน้องๆให้ใครต่อใครได้เห็น
อืม ใช่มันก็แค่เหมือนเราแค่อยากเพิ่มโอกาสแค่นั้นเองแล้วว่า
มากขึ้น ใช่ครับ
หลังจากเขามีกลุ่มของเขาเขาก็อาจจะไปจัดกันเองก็ได้แล้วแต่เราเราก็ไม่ได้เออเราก็ไม่ได้อะไรเราแค่แบบอยากหาโอกาสให้เขา
สานต่อพัฒนาต่อได้ อืมครับผม
งานนั้นเนี่ยที่ ทั้งสองท่านพูดกล่าวไปเนี่ยเป็นงานแรกที่จัดเลยป่ะฮะ
เอ่อไม่ครับอันนั้นเป็นงานที่ประมาณสองสามนะประมาณนั้นนะประมาณสองสาม
น่า น่าจะ
จำครั้งแรกที่จัด
ใช่ครับ
งานงานแรกเอาตรง
ได้ไหมฮะ
งานแรกที่จัดโอ้โหขึ้นใจมาก
จำไง
อืมอ่าตอนนั้นเนี่ย เป็นงานแรกที่จัดของต้องบอกว่า ดี พี อ่ะเราเป็นกลุ่มที่ก่อนที่จะเป็นไอดอลอ่ะเราเคยจัดงานในรูปแบบอื่นมาก่อนเนาะ
ๆอ่าบอกก็ได้ว่ามันคือก็คือคอสเพย์
ใช่ คอสเพลย์นั่นแหละอ่าทีเนี้ยเรา
อืม
turn เรา turn เราเราเปลี่ยนเรา เราเรียกว่าไง
เราลองชวน
เราลอง Wonder Wing ขึ้นมา
วงวงใช่เราตอนนั้นน่ะก็คืออย่างที่เราเคยบอกว่าเราทำพวกคอสเพย์ก่อนใช่ไหม
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยก็เลยเขาเพิ่งเริ่มชวนผมแหละเขาก็เลยตั้งเวทีเพื่อเอา
Wonder Wing อ่า
WonderWing อ่ะเข้าไป
ใช่ ก็คือเหมือนกับว่า turn จากงานคอสเพลย์เป็นงานไอดอลตอนแรกอ่ะคิดว่ามันจะง่ายนะตอนแรกคิดว่าเอ้ยเรามีประสบการณ์มาก่อนแล้วแต่พอทำจริงๆปุ๊บแบบ
ครับ
โอ้โหมันมันอะไรวะเนี่ยมันแบบมันแบบ เราไม่คุ้นชินกับระบบนี้เลยครับแต่ว่า
ปัญหาตอนนั้นมีอะไรบ้างฮะ
โอ้โหตอนนั้นผมจำได้ว่ามีเป็นเวทีใช่ไหม
อืม
แล้วก็มีเป็นแบบ backdrop หลังเวทีครับ
ครับ
อืม
แค่นั้นเลย พื้นที่อ่ะพื้นที่คือเราบอกว่าจัดกันแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะคือภูทรมากอ่ะ
พื้น พื้นพื้นที่เนื่องจากว่าเดิมทีเราจะจัดเป็นงานคอสเพย์ใช่ไหมเวทีมันก็เลยไม่ได้ยกมันไม่ได้ถูกยกสูงเท่าแบบควรจะเป็นอ่ะ
นึกออกไหม ใช่ ใช่
มันก็ยังตามตามมีตามเกิดงานแรกบวกกับที่เราไม่ได้รู้ขนาดนั้นอืม
บวกกับว่า ใช่ ตอนนั้นเราเราไม่มีประสบการณ์เราไม่มีประสบการณ์แล้วผมก็เอ่อ ผมอะผมผมอะเป็นคนหนึ่งที่เรียนในสายงานการจัดการจัดอีเวนต์หรือจัดเขาเรียกว่าไงอะรูปแบบของงานบันเทิงเป็นคนเรียนอยู่ในสายด้านนั้นแต่ว่างานไอดอลอะเป็นรูปแบบที่เรายังไม่เคยเจอ
อืม
งานแรกที่ทำต้องบอกว่ามันทุลักทุเลพอสมควรนะแต่แต่ว่าสิ่งหนึ่งอะที่ มันทำให้ต่อให้เราจะทุลักทุเลหรือว่าเหนื่อยกันแค่ไหนอ่ะคือสุดท้ายแล้วพอจบงานแล้วน้องๆขึ้นหมายถึงว่าจบงานเบื้องหลังนะครับแล้วถึงวันที่น้องๆได้ขึ้นไปแสดงบน stage อ่ะแล้วผมเห็นแฟนคลับที่เขาบอกว่าโอเคถึงแม้ว่าพื้นที่เราอาจจะไม่ได้แบบว่าสวยงามหรือยิ่งใหญ่อะไรมากแต่ว่าเราเห็นกลุ่มคนที่เขามาติดตามน้องๆเราเห็นรอยยิ้มของแฟนคลับเห็นรอยยิ้มของน้องๆเห็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันอ่ะเออมันเลยเป็นแรงให้เราแบบว่าคิดอยากจะผลักดันให้งานต่อไปของเราคือที่มันดีขึ้นมากกว่านี้ครับ
อืม ก็ ใช่
อื
อืม
มันก็ยังมีแรงอยากจะทำต่อ
ใช่
เรียกว่าปัญหาอะไรที่ผ่านเข้ามาปุ๊บพอได้เจอ idol ได้เจอคนที่มาขึ้นมา performance แสดงเนี่ย
ครับ
หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง
มันก็นิดนึง
ใช่
นิดหนึ่ง
อ่าช่วงยอมยอมรับว่าก่อนก่อนช่วงโชว์อ่ะมันจะเจอปัญหาเยอะอยู่ทั้งเรื่องแบบ เวทีบ้างกับอุปกรณ์อะไรอย่างนี้บ้างขัดข้องอย่างเงี้ยแต่พอ
ในส่วนของอืม
แต่พอน้องแสดงอ่ะแล้วก็แฟนคลับมันก็ช่วยกันเชียร์มันก็โอเคมันก็ผ่านไปได้แล้วก็ทุกคนมันก็ happy
ใช่ ส่วนใหญ่มันจะ มันจะที่ลำบากกันเนี่ยคือช่วงงาน Pre-production ครับพี่ ไม่ว่าจะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการติดตามว่าวงไหนจะมา การวางแผนงานว่าเราเนี่ย เรามีเวลาตั้งแต่เดือนเนี้ยจนถึงเดือนเนี้ยจนถึงตอนเนี้ย ที่ตั้งแต่เริ่มวางแผนจนถึงวันเริ่มงานมีเวลาเท่าไหร่ เราจะจัดสรรปันส่วนเวลายังไง เพื่อให้งานมันรันไปเรื่อยๆ
อืม
อะไรแบบเนี้ยครับ เนี่ยคือความเหนื่อยของมัน แต่สิ่งที่ทำให้เราหายเหนื่อยก็คือพองานมาเสร็จแล้วอะ เราบอกว่าเห็นแฟนคลับ happy
ครับ
เห็นไอดอลก็ happy ที่มีที่เขามีที่เขาได้มีพื้นที่ให้เขาแสดงความสามารถและได้มีคนดูเขาอะไรเงี้ย
อืม
แล้วแบบเขาได้มีกิจกรรมกันระหว่างไอดอลกับแฟนคลับ คนจัดงานอย่างเราที่มองอยู่ข้างหลังอ่ะ
อืมอืม
มันก็ happy ตามเนาะ ว่าแบบเออเราได้จัดเราได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
ใช่
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้ทำมาเพื่อให้แบบ community ไอดอลมันไปต่อได้อะไรเงี้ย
อืม พอ พอมันมี commu อยู่ภายในพื้นที่ที่เราจัดงานเนี่ย รู้สึกว่ามวลรวมของ ตอนนั้นเนี่ย มันดูดี มัน มันดูฟิน
ใช่
อืม
แล้วมาดูประทับใจมาก
ใช่
อืม
ใช่ happy ครับ
ๆนี่คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากการที่ทุกท่านจัดงานกันมา แล้วจัดงานกันมาขนาดนี้เนี่ย มีแบบโดนตกบ้างไหม เราเห็นวงเนี้ย แสดงบนเวทีปั๊บ เฮ้ย โดนว่ะ
อ
อยากไปตามืต่อ
มโดนตก โดนตก
โดนตกมีไหม มีไหม
ตัวเมมอ่ะผมไม่ได้โดนขนาดนั้นเพราะผมมีเมนวงอื่นอยู่แล้วที่ที่ไม่ได้ถูกที่ไม่ได้เชิญ
อ่า <chuckles>
เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอีกทีแต่ว่ามีมีมีที่แบบเชิญมาที่ไม่เคยฟังเพลงอ่ะแล้วรู้สึกว่า เอ้ยเพลงอ่ะมันเพราะ
อืม
เพลงเพลงดี แต่ทำไม อย่างที่บอกอ่ะมันคือวงวงเล็กใช่ไหมมันก็เลยไม่ได้ถูกการโฆษณาบ่อย
อืม
แต่พอมาฟังเนี่ยพอเชิญเชิญมาแล้วฟังอ่ะผมเออผมชอบของวงมิเศษ
อ่า
มิสเซส
ส่วนของผมเนี่ย อ่า เอาจริงๆแล้วอ่ะ เหมือนที่ผมเคยบอกไปเนาะว่าผมอ่ะเรียนในด้านของพวกการแสดงหรือการจัดงานวงการบันเทิงอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะมี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆผมที่เรียนมาด้วยกันน่ะ
อืม
เป็นไอดอลกันอยู่ประมาณนึงเลยพอสมควร และทีเนี้ยตอนแรกอ่ะ พอด้วยความที่ว่าแบบ เออ เขาเป็นพี่เราน้องเรา เราก็ เราก็แซวเนาะว่าแบบอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้แบบ
แซวเลย อืม
เราก็ไม่ได้ไปตามเพลงอะไรเขาจริงจัง แต่พอถึงวันที่เราอ่ะ อยู่ดีๆวันนึงเราได้ turn กลับมาร่วมงานกับ เอ้ย รุ่นพี่ในมหาลัยของเราที่เราไม่คิดว่าแบบจะได้มาร่วมงานด้วยกันอ่ะ เราได้เห็นเขา perform จริงๆอ่ะเฮ้ยเพลงเขาเพราะว่ะ
อืม
เพลงมันดีเนาะ บรรยากาศของเพลงหมายถึงว่าแบบ mood tone ของ ของดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับ จากที่แบบเมื่อก่อนเรา เราเป็น เป็นผู้ชายอะเนาะ เราก็จะฟังแบบ ความเป็นร็อกบ้าง มี อาร์แอนด์
อ่า
บี มีอะไรเงี้ยแต่
จริงๆก่อนตามไอดอลน่ะผมไม่ได้ฟังเพลงอะไรเกี่ยวกับไอดอลเลยนะคือสี่สิบแปดตอนตอนคุกกี้อ่ะผมก็ไม่โดน
อืม อืม
เออ
แต่ว่า ก็คือฟังเพลงปกติอะคือคือเด็กๆมันก็จะฟังแบบก็เพลงที่มันป๊อป
อืม
ของไทยปกติถูกป่ะ
เพลงเพลงตลาด เพลงตลาดหรือเพลงแบบว่าอาจจะมีเพลงใต้ดินบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่ทำให้โดนตกจริง ๆ ก็คือ energy energy ของของตัวแบบว่าของตัวศิลปินเองที่เขาบอกว่าถ่ายทอดออกมาผ่านเพลงของเขาผ่านโชว์ของเขาอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
เอ้ย อื้อหือเราอยากจะแบบว่าตามไปฟังจังเลย มันจะมันก็จะมีบางเพลงที่แบบว่าเราเราเหนื่อยอยู่แหละวันนั้นอะแต่พอเราแบบเราเราล้าเราเปลี้ยเลย แต่พอเพลงขึ้นปุ๊บเออเพลินเพลงมันติดหูมันจังหวะมันน่ารักพี่
อืม
ถามว่าโดนมีโดนตกบ้างไหมส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ถ้าผมติดตามอ่ะผมก็จะกลายเป็นว่าไปติดตามแบบทั้งวงแทนติดตามผลงานของวงนั้นๆแทนอะไร
อ่า
ผมก็
อย่างเงี้ยครับ
ตัวคนก็ไม่ได้แต่อาแต่ตามตามวงอ่ะใช่เพราะว่าก็ยังก็ยังชอบเพลงอย่างที่บอกแล้วก็จะดูว่าอ่ามีงานไหนมีงานไหนที่น้องไปออกบ้างยกเว้นนอกนอกจากของเราก็อาจจะตามอาจจะตามไปเชียร์บ้างอะไรเงี้ย
อารมณ์ประมาณก็จะติดตามผลงานรวมๆนะเพราะเพราะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
บางทีอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่
วงไอดอลเล็กๆที่มาเนี่ยที่มาในงานเราเราก็ไม่เคยบางหลายๆวงเราก็ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนเราอาจจะมี
อืม
อาใช่
อารมณ์รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราไปอยู่ไหนมาวะทำไมเราไม่เจอแล้วก็จะทำให้รู้จักโลกของไอดอลได้กว้างมากขึ้นผมว่าการ
อ่าถูกต้อง
อ่าใช่
ใช่
สิ่งที่ทุกท่านทำเนี่ยดีมากแล้วก็ผมจะบอกว่าที่เกิด
ครับผม
episode นี้ขึ้นมาก็เพราะว่าเราได้อ่าทางแต่ละไอดอลได้รับเชิญอ่าพวกคุณกลุ่มนี้แหละที่ทำให้ Feedpod มีบูธแรกขึ้นมา
ครับผม
ครับผม
มีบูธแรกบูธแรกขึ้นมาแล้วก็ผมประทับใจมากตรงที่ว่าผมได้เล่นบอร์ดเกมกับบูธข้างๆนะอันนี้แนะนำสำหรับใครที่อยากจะติดตามนะฮะทั้งไอดอลก็ดีทั้งของเล่นบอร์ดเกมแล้วก็เพลงอ่ะมาฟังเพลงเพราะๆกันแล้วก็มาสนุกสนานกันในงานกันอ่ะผมผมอาจจะพูดแบบไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องคอเท่าไหร่ผมอยากจะให้
อืม ใช่ ครับผมครับผม
ทางเจ้าของงานดีกว่าฝาก WonderWing ไว้ในอ้อมใจทุกท่าน
สำหรับ WonderWing นะครับผมเป็นพื้นที่ที่ไม่ว่าน้องๆที่เขาเป็นไอดอลที่วงที่จัดขึ้นมาใหม่ หรือน้องๆที่มีความฝันอยากจะเป็นอาจจะยังไม่ได้ตั้งวงของตัวเองก็ได้ แต่ว่าเราเนี่ยมีความฝันเรามีความชอบในการเต้นการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับทาง WonderWing ของเราเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งองค์กรที่อยากจะมอบพื้นที่และโอกาสเหล่านั้นที่น้องๆกำลังไขว่คว้าหาอยู่เนี่ยให้น้องๆได้หยิบจับมันมาเพื่อใช้แสดงความสามารถของตัวเองนะครับผมก็สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบชื่นชอบในตัวของ
อืม
WonderWing หรือชื่นชอบในตัวของ Idol หรือไม่เคยตาม Idol เลยแต่อยากรู้ว่าวงการเนี้ยมันเป็นยังไง
อืม
ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีมาที่ WonderWing ได้นะครับและนอกจาก WonderWing เรายังมี partner ของเราอีก
อ่าเป็นสถานที่ที่เราอยู่กันวันนี้แหละครับ
อ่า ครับผมนั่นก็คือร้าน G หก นั่นเองฮะขอขอป้ายขอป้ายขอป้ายหน่อย
โอ้โหป้ายป้ายมาป้ายมา
ร้าน G หก นะครับผมเป็นร้าน ที ซี จี and Board Game
อ่าเป็นพวกรวม
ครับผม
การ์ดเกมบอร์ดเกม
ครับ
เผื่อจะมามาได้อยู่
อยู่ที่ไหนฮะ
บางนาตราดสิบสอง
อ่า
อ่าก็จริงๆแล้วนอกจากบอร์ดเกมการ์ดเกมเนี่ยพื้นที่ของร้านอ่ะยังเป็นคาเฟ่ด้วยนะยังนอกมันไม่ได้มีไม่ได้มีแค่พื้นที่ในการเล่นบอร์ดเกมหรือเล่นการ์ดเกมอย่างเดียวใครหิวใครอะไรก็
มี
มีกาแฟมีขนม
เขาเขามีในตัวร้านน่ะนอกจากเป็นบอร์ดเกมกับตัว การ์ดเกมใช่ไหมเขาทำเหมือนเปิดร้านกาแฟเหมือนเหมือนคาเฟ่เล็กๆด้วยเหมือนเป็นก็คือขายกาแฟขายขนมปัง
ครับ อ่า
ขายของกิน
โอ้มีครบทุกอย่าง
ใช่อันนี้เรียกว่าเป็น
ใครใช่เผื่อเล่นเกมแบบกำลังเบื่อเบื่อหิวหิวเนี่ยก็
แล้วก็
ก็สั่งได้เลย
ใช่อยากเจอนี่ฮะกาแฟของร้านผมสั่งแล้วหนึ่งแก้ว
นะ
จริงๆถ้ามา จี ซิก ก็มีโอกาสจะได้เจอทีมงาน WonderWing นะ
เออ
ใช่บางวันนะนะ
ใช่ อ่ะทีนี้กลับมาที่ WonderWing บ้างดีกว่า
<laughs> โอเคโอเค
ช่องทางติดต่อสื่อสารของเรามียังไงบ้างครับ
ติดตามที่ไหน
ช่องทางติดต่อของ WonderWing ตอนนี้จะมีแค่เพจ Facebook
อ่าทางเพจ Facebook
อย่างเดียวเพราะช่องทางอื่นเดี๋ยวอนาคตคิดดูก่อนแต่ว่าตอนนี้ตามหลักๆคือ Facebook อย่างเดียวเลย
ใช่และถ้าเกิดว่าไปติดตามในเพจ Facebook เนี่ยครับผมเราจะกำลังจะมีประกาศงานของ WonderWing ที่กำลังจะจัดขึ้นนั่นคืองานอะไรครับพี่
แหม แป๊บนะครับ
<laughs> ไม่ทันตั้งตัว
โอเคโอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวผมจัดการให้
อ่าแต่งานงานอยู่วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหน้า
โอเคงานชื่อว่างาน WonderWing CommuCon สองพันยี่สิบสี่ Idol on Stage ครับผมเป็นงานที่
ว้าว
เป็นงานที่รวบรวมเหล่าไอดอลศิลปินต่างๆมากมายแต่จะมีวงอะไรกันบ้าง ไว้รอติดตาม
ไว้รอชมในเพจได้เลยครับผมอืม
ในเพจ Facebook อ่าใช่สถานที่จัดงานของเราอยู่ที่
อยู่ที่ Terminal Twenty One เอ๊ะ Twenty One พระรามสาม
เฮ้ย
Terminal Twenty One พระรามสามครับผมเรียกว่าห้างก็ชื่อเสียงเลื่องลือพื้นที่เราดีแน่นอน
ครับ
ห้างผมเชื่อว่าเป็นแฟนคลับหลายๆคนน่าจะคุ้นเคยอยู่นะ
ฝากติดตาม ด้วยนะครับผมคือเรียกว่า WonderWing ของเราเนี่ยก็ พยายามที่จะทำงานไอดอลตรงเนี้ย สร้างอีเวนท์ที่มันสนุกมากขึ้นพยายามสร้างงานที่ แฟนคลับหรือตัวศิลปินเองอ่ะจะได้ happy ร่วมกันมากขึ้นพวกเราจริงๆพวกเรามีความตั้งใจอย่างนั้นจริงๆครับผมหรือแม้กระทั่งน้องๆที่เขาอยากจะเริ่ม อยากที่จะเริ่มถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้เป็นไอดอลหรอกวันนี้เราแค่ฟอร์มฟอร์มวงขึ้นมา
อืม อืม
เราอาจจะยังไม่มีผลงานเพลงแต่ว่าเราอยากจะมีพื้นที่โชว์ศักยภาพของวงก็ ติดตาม WonderWing ได้พวกเราอยากที่จะให้โอกาสน้องๆได้เป็นหนึ่งในขั้นบันไดที่น้องๆสามารถที่จะก้าวขึ้นไปสูงกว่านี้ได้
อ่า ใช่
แน่นอน
อ่านอกจาก WonderWing ขออีกอย่างหนึ่ง
อ่ะครับผม
สำหรับผมมีเพื่อนหรือน้องหลายๆคนที่ ที่เขาอยากจะเป็นไอดอลน่ะแต่ว่ามันไปออดิชั่นแล้วมันยัง มันยังไม่ติดสักทีอ่ะ แล้วผมรู้สึกว่าเหมือนเหมือนเหมือนน้องคนนั้นอ่ะอืมเหมือนเหมือนน้องคนนั้นเขาบอกว่า
เขากลัวการออดิชั่นใช่ไหม
มันไม่ติดสักทีเหมือนจะเริ่มท้อผมจะบอกว่าอย่าไปท้อเลย
อืม
มัน ต่อให้ถ้าเราไปออดิชั่นวง ใหญ่ๆหรือแบบวงที่เขาที่เราจะไปออ่ะมันไม่ติดจนเกินเกณฑ์ใช่ป่ะ เรารวมคนที่อยากจะเป็นน่ะแล้วเราก็ทำวงเองก็ได้แล้วก็ทัก WonderWing มา
อ่า
ต้องบอกว่า เออต้องบอก
โอ้เป็นไงฮะ
ต้องบอกว่าทุกคนนะครับมันไม่มีใครบนโลกนี้ที่ไม่มีความสามารถหรอก
อืมจริง
แต่ว่าทุกคนน่ะมันมีความสามารถมี hidden gem อยู่ในตัวเองอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ขอแค่ทุกคนกล้าที่จะขวนขวายหามันแล้วไม่กลัวว่าจะว่าจะล้มแล้วได้แผล
อืม
วันหนึ่งคุณจะได้ hidden gem นั้นออกมาโชว์ให้ทุกคนเห็นแน่นอนนี่คือสิ่งที่อยากจะฝากทุกคนที่มีความฝันเอาไว้นะครับผม
อ่า ครับ
อย่าไปกลัวลุยเลย
ใช่
ลุยเลยใครที่มีความฝันแล้วก็ทุกท่านเหล่านี้พร้อมที่จะมอบกำลังใจแล้วก็มอบพื้นที่ให้เต็มที่
แน่นอนครับสุดๆ
อ่า
WonderWing พร้อมเสมอครับสำหรับคนที่ไม่ย่อท้อต่อการไขว่คว้าหาความฝันตัวเองครับ
ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับวงไอดอลที่อยากจะมีพื้นที่แสดงแล้วก็กลุ่มแฟนคลับที่อยากจะเริ่มหาวงไอดอลมาติดตามเพิ่มโดนตกเพิ่มว่างั้นแหละอ่า
อ่ะ
อืม
ก็มาหาได้ที่นี่นะครับมีวงใหม่ๆมีวงสนุกสนุกอีกเพียบเลยที่รอให้ค้นหากันนะครับ
ใช่ ครับ
ย้ำอีกครั้งหนึ่งงานล่าสุดจะจัดวันไหนที่ไหน
วันที่ยี่สิบเจ็ดที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันพระรามสาม
เธอ พระรามสามนะครับผมงานชื่อ WonderWing CommuCon สองพันยี่สิบสี่ครับผม Idol on Stage ฝากติดตามในเพจ WonderWing
วอเตอร์วิง
ทางเพจ Facebook ด้วยนะครับผม
ครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับและนี่คือคุณกันและคุณธนู WonderWing
WonderWing ครับผม
ครับเอาด้านเอาด้านหลังขอเสียงหน่อยด้านเสียงด้านหลัง
ว้าวขายขายขาย
เห็นเห็น cheer up มาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วอ่าฝากฝากร้าน G ซิกด้วยนะครับบางนาที่ไหนนะ
เพจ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 ได้อยู่เออ
เพจมีเพจ
มีเพจมีเพจอ่า
มี เออมีสแกนได้
สแกนได้สแกนได้ โอเคครับ
อ่าใครอยู่แถวบางนานะไปฝากได้นะนะครับ
ครับผม
แตกไลน์ดอลสองพันยี่สิบสี่ Special ครับจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
Feedpod Feed Happiness in Your Life with our podcast ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังรายการของเราจนจบ ติดตามข่าวสารและคอนเทนต์ของ Feedpod ได้ในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียและติดต่องานหรือโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ทาง feedpod สองพันสิบเก้า แอท จีเมล ดอท คอม ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ